สวัสดีครับวันนี้มีพระเข้ามาสี่เหรียญนะครับ มีเข้ามาสี่เหรียญ เหรียญแรกเป็น เหรียญ เอ็ม สิบหก รุ่นสองนะครับของหลวงพ่อแพรนะครับ เหรียญที่สองเป็นเหรียญพระร่วงหลังปืนนะครับของวัดพระสิงห์ครับสร้างปีหนึ่งสองนะครับ ตรงนี้เป็นพระร่วงวัดดอยสุเทพนะครับสร้างปีสองห้าหนึ่งห้าครับ นี่เป็นพระร่วงของวัดป่าเลไลครับสร้างปีสองห้าหนึ่งสามนะครับ มาดูที่ลงกันครับ ตรงนี้เป็น เอ็ม สิบหก ครับของหลวงพ่อแพรนะครับ สร้างปีสองห้าสามสามนะครับ ออกวัดพิกุลทองครับตรงนี้เป็นรุ่นสองนะครับ นะครับผิวยัง ผิวออกลุงๆนะครับตรงนี้ ยังสวยคมนะครับ รุ่นสองวิธีดูนะครับนะครับรุ่นสอง จะมีก้อนเนื้อเกินอยู่ในหูนะครับ นี่ครับรุ่นสองจะมีก้อนเนื้อเกินอยู่ในหูนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าขี้หูนะครับรุ่นสองมีขี้หู ครับหน้าคมๆนะครับ ตาคมๆจมูกโด่งๆครับมีผิวประหลอดนะครับขึ้นประหลอดเลย เส้นริมฝีปากคมชัดนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะ เขียนว่าหลวงพ่อแพรนะครับถ้ารุ่นแรกจะมีขีดตรงแหวนแต่รุ่นสองไม่มีนะครับ มีเส้นสายฝนอยู่ช่วงนี้ครับ นี่ครับ เส้นสายฝนครับขอบเหรียญ เส้นวิ่งครับ ขอบข้างจะค่อนข้างตั้งนะครับ พ่อแพร ยันคมๆเด้งๆนะครับ อันหลังก็จะขึ้นประหลอดนะครับ มาดูขอบตัดครับขอบตัดตัด ตัดแล้วก็ฉีกครับตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกนะครับ ทั้งสองด้านเลยครับตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีก นะครับ ตัดแล้วก็ฉีกตัดแล้วก็ฉีกนะครับ ขอบตัดดูให้ตรงยุคครับ โอเคหลวงพ่อแพรผ่านไปแล้ว อันนี้เป็นพระร่วงรางปืนวัดพระสิงห์นะครับ สร้างปีสองห้าหนึ่งสองนะครับ พอดีพิธีใหญ่นะครับ หลวงปู่โต๊ะปลุกร่วมปลุกเสกครับ หลวงพ่อทิมวัดช่างให้ร่วมปลุกเสก แล้วก็ อาจารย์ชุมนะครับ วัดเกาะลำปางนะครับ ก็ร่วมปลุกเสกนะครับ หลายกจินะครับ นี่ก็เคยบอกวิธีดูไปแล้วนะครับ ลอง มีร่องตรงหน้าผากครับ ตาคมๆ พระร่วงนี่ต้องจะจดจำใบหน้าให้แม่นๆนะครับ นะครับ องค์นี้ จมูกยังโด่งอยู่เลยนะครับ นี่จมูกโด่งๆเลยครับ ตรงนี้ สะดือ สะดือจะเล็กกว่าของวัดดอย วัดดอยสุเทพนะครับ แต่ พิมพ์ทรงคล้ายๆกันนะครับ ข้างหลังเป็น รากผักชีครับ จะเป็นเส้นๆนะครับ รุ่นนี้ถ้าหลังแบบจะหายากครับ หลังแบบมี สองพัน องค์ ขอบตัดก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเทียบกับของวัดดอยสุเทพครับ สะดือจะไม่เหมือนกันครับ สะดือของวัดดอยสุเทพจะ เป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ของวัดพระสิงห์จะแบบ เป็นวงรีเล็กๆ หน้าตาก็จะคล้ายๆกันนิดนึง แต่ของวัดดอยสุเทพจะจะยิ้มนะครับ ของวัดพระสิงห์จะไม่ยิ้มครับ ครับ หน้าของวัดดอยสุเทพจะยิ้มยิ้มนะครับ ของวัดพระสิงห์จะไม่ยิ้มนะครับนะครับ โอเค ต่อด้วยดอยสุเทพไปเลย ของวัดดอยสุเทพนี่ก็ สร้างปีสองห้าหนึ่งห้าครับ พระเกจิที่ร่วมปลุกเสกนะครับ หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อเกษม หลวงพ่อกลวยนะครับ หลวงปู่แหวน เยอะมากๆนะครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับ ที่ดูก็คล้ายๆกันนะครับ ร่องหน้าผาก มีร่องหน้าผากกับตาคมๆ สะดือพระจันทร์เสี้ยวกำไลข้อมือครับ จำใบหน้าให้แม่นๆนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เจดีย์จมนะครับ ประมาณนี้ครับของ ดอยสุเทพ มาดูนี้ครับ ตรงนี้เป็นพระร่วง หลังปืนครับหลังยุทธหัตถีนะครับ นี่ครับ เขียนว่ายุทธหัตถีนะครับสร้างปีสองห้าหนึ่งสามนะครับออกวัดป่าเลไลนะครับ นี่ก็ พระเกจิรวมปลุกเสกแปดสิบรูปนะครับ มีหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยีหอมหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรหลวง หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับหลวงพ่อโตด้วยนะครับ หลวงพ่อของวัดไผ่ลงวัว นี่ครับ ดูเหมือนกันเลยครับ ลองหน้าผากคมๆลองคิ้วคมๆครับตาเป็นเม็ดๆนะครับ จำหน้าแม่นๆนะครับท่านยังยิ้มเหมือนยิ้มมุมปากอยู่นะครับ นี่ครับข้างแขนมีรอยขีดนะครับ สะดือกลมๆสังกติมีรอยจิก รอยจิกรอยหยักนะครับ กำไลข้อมือ ฝ่ามือมี จุดกลมๆนะครับ จุดกลมๆ กระแสเส้นเสี้ยนครับวิ่งตามขานะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับ กระแสเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มผิวหลังนะครับ นี่ มีดาบคมๆนะครับช้าง จุดหัตถีครับ นี่อยู่หลักร้อยก็หมดนะครับมี ของวัดพระสิงห์เนี่ยครับพันบวกลบนะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ